สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะนี่ป้าบัวซื้อต้นมะตูมแขกมาเนี่ยค่ะ มาปลูกใส่ <laughs> ใส่ถังไว้ค่ะนี่ค่ะ ไว้เก็บกินเนาะนี่ค่ะ ต้นนี้สี่สิบบาทค่ะ เป็นมะตูมแขกมะตูมแขกมะตูมมาเลเนี่ยค่ะ มาค่ะเรามาปลูกกันเลยนี่ ไปตลาดนัดเข้ามาขายตลาดนัดค่ะ เราอยากปลูกอะไรก็ซื้อมาปลูกค่ะ ที่เราชอบกินเนาะ วันนี้ไม่ใส่ถุงมือค่ะ <laughs> ไปตลาดนัดก็ได้ต้นมะตูมแขกมาต้นค่ะ แล้วก็ทำงานบ้านก่อนถึงมาปลูก ก็ร้อนมากๆเลยค่ะอู้ดูมีปวกด้วย นี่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 มีปวกด้วย นี่อ่ะไม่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 ใส่ถุงมือเนาะเพราะว่า <laughs> ทำปลูกต้นไม้เสร็จแล้วป้าบัวก็จะไปอาบน้ำพักผ่อนละเนี่ยค่ะอ่ะลงไปเลยนี่ค่ะอุ้ยลงไปเลยนี่ นี่อุ้ยดินทำไมไม่พอ พี่น้องดินไม่พอนี่โอ้เข้าเล็บแน่เลย ไม่เป็นไรเนี่ยค่ะต้นละสี่สิบบาทโอ้ยป้าบัวปลูกผิดอันนี้อันนี้มันไม่มี มันไม่ได้เจาะต้องปลูกใส่กระถางนี้ป้าบัวปลูกผิด เอาเอาขึ้นมา <laughs> นี่ต้องปลูกใส่กระถางนี้ ปลูกผิด โอ้นี่ ปลูกใส่กระถางนี้โอ้ปลูกผิดอันนี้ไม่ได้เจาะตูดตายแน่อ่ะเนี่ยค่ะอุ้ยดินเปียกดินชุ่มอ่ะรดน้ำเนี่ยค่ะ ง่ายๆ นี่ดูรากเขาเดี๋ยวหา เดี๋ยวหาอ่าดินมาใส่อีกนี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเด็ดเด็ดยอดเข้าก่อน นี่ให้เขาได้แตก แตกเป็นพุ่ม พอได้กินค่ะ พอได้เก็บกิน นี่ค่ะสี่สิบบาทเนี่ยค่ะตัวละสี่สิบบาท เดี๋ยวป้าจะหาดินมาใส่อีกก่อนค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ วันนี้ป้าบัวก็พาปลูกมะตูมแขกค่ะ